กีวีครับ กีวี ทำอะไรลูกฮะ ทำอะไรดูซิเพื่อนๆเยอะเลยดูดูดูเพื่อนๆเยอะเลยมานั่งเล่นกับกีวีอะลูก เพื่อนๆเยอะเลยครับพ่อพ่อแม่คิดถึงกีวีไหมเอ่ย กีวีมาแล้วอยู่ใครคะเอ้าไผ่ทองตาบอดเอ้าเอ้า กอดคอเล่นเฉยเลยเอ้ยไผ่ทองตาบอดนะคะเดินชนกีวีกีวีก็กอดกอดแล้วก็เล่นกันเลยเห็นไหมน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยลูกหนูตาบอดน้องมองไม่เห็นใช่ไหมคะ มองไม่เห็นกีวีนั่งอยู่ใช่ไหมคะลูกเออ มองไม่เห็นกีวีนั่งอยู่เดี๋ยวชนกีวีเลยกีวีเลยกอดเลยใช่ไหม ใช่ไหมมานี่เขาไม่ค่อยให้จับ <laughs> ไม่ค่อยให้จับ เอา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 เดี๋ยวชนอีกเดี๋ยวชนอีกเอา เอา ชนกันอีกชนกีวีไหม ไผ่ทองตาบอดสองข้างเลยนะคะแม่เกียงช่วยน้องมา นั่งไปกันอืม รับบรรยากาศ บรรยากาศดีๆอากาศยามเย็นนะคะ